ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้น ดอกมะเดื่อหวานใจ <laughs> ปีนต้นมะเดื่อแล้ว สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็น ดิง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 ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่นะบน ที่ราบสูงนะครับ เหนืออยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สัก เท่าไหร่ประมาณสักห้าสิบฟุตได้นะครับ และน้าหนวดขึ้นมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมมาห่อมะเดื่อหน่วยนี้นะครับ ขึ้นมาห่อมะเดื่อพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวห่อก่อน ตอนนี้ก็คือห่อเองแล้วก็ขึ้นเองถ่ายเองนะครับ นะครับไม่ใช้สลิงเลยนะฮะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆห่อ โอ้นี่ ถ้าไม่ห่อก็คือนั่นหมายความว่าเราปล่อยให้นกนะครับหน่วยไหนที่เราไม่ห่อนะฮะ นี่เราก็ห่อแบบนี้นะครับ มันก็จะลูดไปที่ถุงได้ เดี๋ยว ค่อยๆนะครับ ถ้าฉันไม่ค่อยๆเนี่ยฉันอาจจะตก <laughs> ลงไปได้นะครับ นี่ลูดตรงนี้อ่า ใกล้สุกหน่อยนี้หน่วยนี้รอดได้ไงยิงไม่รอดได้แบบเนี้ย พอสีเข้าประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มกินแล้วนี่คือคุโรมิสุนะฮะ ดกมากคุโรมิสุเนี่ยผมให้ตอนนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลย นี่ นะครับ อ่ะแล้วเราดูข้างล่างนะ ฟืบโน่น ขนาดต้นมะละกอเห็นไหมฮะนี่เราอยู่บนยอดต้นมะละกอเลย นี่ต้นของเขานะครับ อันนี้ก็มีโกะมาห่อไว้ นี่ ทุกกิ่งนี่ติดผลหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวค่อยๆลงโอ้โห ว้าว นี่ ต้นนี้เป็นเหมือนกับเป็นไม้ ธรรมชาติไปแล้วนะฮะ ตะกี้กิ่งที่เราขึ้นไปห่อคือกิ่งโน้นนะครับใกล้จะถึงสายไฟแล้ว โอ้โห โอ้โหนะฮะ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องให้สูงขนาดนี้นะครับแต่ว่านี่ก็คือเราปลูกแบบธรรมชาติก็คือปล่อยเขาไปเลย นี่ผลนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับนี่ หน่วยใหญ่มากนะ เวลาเขาจะสุกนะเขาจะขยายแบบใหญ่โตมโหฬารนะ นะครับ นี่กิ่งนี้ก็ติดผลเห็นไหมครับ ติดทุกกิ่งเลยนะฮะ แล้วผลใหญ่ก็คือ ตัวนี้สามารถจะปลูกเป็นไม้กลางแจ้งได้สบายๆเลยเพราะว่า ด้วยความหนาของผิวของเขานะครับผิวเขาเป็นกำมะหยี่นะครับสำหรับคุโรเนี่ย เนี่ยผิวเป็นกำมะหยี่ นะครับเราจะปลูกแบบ ปลอดสารพิษสารเคมีก็คือจะไม่มี สารเคมีอะไรฉีดนะครับ นี่นะฮะ ไม่ใช้สารเคมี ใบอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะเป็นราสนิมบ้างอะไรบ้างก็ เป็นเรื่องปกติของ มะเดื่อฝรั่ง นี่ดูนะครับ ออกลูกนี่โอ้โหออกเป็นพวงเลยนะ เนี่ย นี่ ดูพวงนี้ โอ้โหนะ แน่นมากเลยนะครับแล้วไม่ใช่ว่าออกลูกแล้วกำลังจะหยุดนะ คือดูดูยอดเธอนะฮะก็จะมีลูกผลรุ่นต่อไปออกมา เนี่ย จะเป็นผลรุ่นต่อไป ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เขามี พลังในการเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับเขาก็จะ แตกยอดออกมาเพราะกับมีลูก นี่ดูฮะ โอ้เป็นกระจุกเลยนะครับแล้วผลค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ ผลสมบูรณ์เดี๋ยวมาดูทางนี้ โห ดูครับ เนี่ย แล้วมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาก็จะทยอยสุกไปเรื่อยๆนะครับจะทยอยสุกไปเรื่อยๆสมมุติว่าต้นหนึ่งเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด เนี่ยที่เป็นยอดแบบเนี้ย เนี่ยเรานับหนึ่งสองสามสี่ นะฮะอันนี้อันนี้ทางนี้หนึ่งสองสามสี่ สี่มายอดนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวผมนับไปเรื่อยๆ สมมติว่ามันมียี่สิบยอดนะครับ สมมติมียี่สิบยอดนั่นก็หมายความว่าพอเขาเริ่มสุกปุ๊บเนี่ยนะฮะ เขาก็จะทยอยสุกยอดยอดยอดเราตีว่ายอดละผลแต่มันอาจจะไม่ตรงกันหมดหรอกนะฮะ ยอดละผลแล้วก็อ่าเรามาเฉลี่ยนะครับเราไม่ต้องเอายี่สิบ ยี่สิบยอดสุกพร้อมกันหมดเราสักสิบครึ่งหนึ่งก็เราก็จะได้ผลเนี่ยนะครับในการเก็บครั้งหนึ่งก็ ผลก็จะสุกได้สิบผล นะฮะก็คือยอดไหนที่ออกมาก็จะออกมาแบบเนี้ย อันนี้ให้ดูว่า ปลอดสารพิษก็จะมีพวก อ่าอะไรเนี่ยมด มีเพี้ยบ้างนะฮะ เป็นมดเป็นเพี้ยเป็นอะไรต่างๆนี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเหมือนเราปลูกยี่สิบต้นเราก็เฉลี่ยยอดเนี่ยนะฮะ เฉลี่ยยอด เนี่ย ดูนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรนะเราปลูกแล้วก็ก็คือปล่อยให้ยอดของเขาเนี่ยออกปกติธรรมดาแบบเนี้ย ให้เขาออกเองแบบธรรมชาตินะครับก็คือกิ่งเขาก็จะ เอ็นลงมาของเขาเอง แล้วเขาก็แตกยอดมาเองนี่ยอดนี้เพิ่งออกนะฮะ เนี่ยนะครับ นี่คือมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ต้นเขาสูงก็ เราก็ต้องใช้บันไดในการปีนขึ้นไป นะครับ แต่ว่าพออยู่ไปสักพักเนี่ยกิ่งเขาก็จะค่อยๆ เอ็นลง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 แบบเนี้ยเพราะว่าเขา น้ำหนักเขาจะเยอะเวลาเขามีลูกนะครับ พอมีลูกเนี่ยก็ก็จะอ้วน <laughs> เหมือนคนเลยนะ พอมีลูกก็จะอ้วน พออ้วนเสร็จปุ๊บกิ่งก็จะค่อยๆเอ็นลงมาเองโน้มลงมาเองโน้มลงมาเอง นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย มีเพี้ย เพี้ยอะไรเพี้ย เพี้ยกาบหอยอ่ะ นะครับ วันนี้วันพระเอาออกไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็มาดู นะครับ การห่อเนี่ยเราก็จะห่อแบบนี้นะครับ ห่อไว้ เราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องห่อผลที่แก่นะ แต่เราเห็นหน่วยไหนหน่วยไหนเนี่ย เริ่มออกสีแบบมีน้ำตาลขึ้นมานิดๆแบบแบบลูกเนี้ย แบบผลเนี้ยนะครับ พอเริ่มมีสีน้ำตาลขึ้นมานิดๆเสร็จปุ๊บเราก็ทำการอ่าห่อนะครับ ทำการห่อโดยการเอาถุงเนี่ยมานะครับ แล้วก็รูดไว้แบบเนี้ย เนี่ยผลนี้เริ่มสุกกันนะ เดี๋ยวเราดูดิ เมื่อวานโกะเพิ่งเก็บไป นะครับ ผลสุกก็เลยหมดนะฮะ ก็จะมีลูกค้าที่เขาสั่งจองเอาไว้นะครับ นี่เห็นไหมสีนี่ เริ่มเข้าสีนะครับ ก็จะมีมดด้วย ตอนนี้เขาเริ่มเข้าสีแล้ว แต่ว่า อ่า ตอนนี้ แบบนี้สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลก็ยังไม่ใหญ่นะครับ ถ้าไปประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลจะใหญ่มากเลยสำหรับคุโรมิสุ เอาล่ะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูวิธีการห่อของน้าหนวด นะครับสำหรับ มะเดื่อฝรั่ง วิธีการห่อมะเดื่อฝรั่ง นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ ดูที่จะถึงดินแล้วยอดเนี้ย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม นะครับยังไงก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องนะครับ ช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ ช่องพี่น้อย น้อยทำสวน ช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับ แล้วเจอกับน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ คิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อยแต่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  แต่แต่แต่